กลับมาต่อในช่วงนี้ของเม้าส์มันส์คันปากกันต่อนะครับคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเราด้วยกับกาแฟ
ครับ อืม
SS Coffee Plus กาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะครับใครที่สายที่ชอบทานกาแฟแล้วกลัวอ้วนนะคนที่ชอบทานกาแฟแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวกลัวจะไปหาคุณหมอไปเจาะเลือดหมอจะว่าเอาว่าน้ำตาลในเลือดสูงนะไขมันความดันมันขึ้นสูงปรี๊ดนะ
ครับ อืม อ่าฮะ ขึ้น อืม ใช่ อือฮึ
อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะกาแฟตัวนี้ทานไปแล้วทานง่ายเหมาะสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟแต่กลัวอ้วนเพราะเขาใส่สารไฟเบอร์ครับจะช่วยในการกักไขมันด้วยและที่สำคัญนะฮะมีสารสกัดจากถั่วขาวเรื่องของการทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ดูดซึมพวกแป้งพวกน้ำตาลที่มันเป็นส่วนเกินก็คือตัวที่ทำให้เราอ้วนนั่นแหละนะครับ
อ่าฮะ อืม อืม อืมอืม อืมอืม อ๋อ
L-carnitine ในการเผาผลาญไขมันนะครับโสมในการทำให้เลือดไหลเวียนดีและที่สำคัญเขามี
อืม
soy protein นะครับทำให้ร่างกายเรา
ครับ
firm และ muscle ชัดชื่นก็คือหุ่น
อืม
S นะฮะไม่มีส่วนห้อยส่วนย้อยนะครับยิ่งถ้าใครแบบว่าไม่ออกกำลังกายก็คือไม่มีย้อยแล้วนะแต่ถ้าทานไปแล้วเนี่ยคูณไปด้วยออกกำลังกายเนี่ยมันจะเห็นผลแบบ
อืม อ่าฮะ อืม โหจะยิ่งดีเห็นผล ไวมากอืม
ไวขึ้นอีกเลยนะฮะไม่มีน้ำตาลครับใช้ความหวานนะของหญ้าหวานแทนน้ำตาลนั่นเองไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนะครับ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
วันนี้1กล่องนะฮะมี15ซองราคากล่องละ350 บาทนะฮะแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเลยกับ
ครับ
SS Coffee Plus ครับซื้อ 3กล่องแถมฟรีอีก1กล่องราคาเพียงแค่
ครับ
1,000 บาทเท่านั้นนะฮะถ้าใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับ 090-089-9996 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
เนาะเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
ไม่ค่อยมีเวลายิ่งคน
ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานละ
ที่ทำงานออฟฟิศนะพี่นะ
อ่าฮะ
เรื่องการออกกำลังกายบอกได้เลยว่าขี้เกียจ
เออ
สองคำสั้นๆอยากนอนแล้วอ่ะ
ถึงบ้านก็2 ทุ่มทุ่มนึงแล้วเอาเวลาไหนเอออยากนอนแล้วเหนื่อยไง
ขนาด กินข้าวอาบน้ำยังขี้เกียจเลยบางทีอะ
นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับได้กินกาแฟด้วยบางคนต้องกินกาแฟทุกวัน
รถติดอะไรเงี้ยโอ้ ตื่นเช้ามาต้องทานแล้วอ่ะ
ก็เป็นกาแฟทางเลือกใช่
ก็ชงไปรอรถติดไงเนี่ย
อือฮึ
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อคุณพี่
อ่ะอัปเดตอ๋อเป็นข่าวของพิงกี้
ในช่วงนี้มีอะไรคะ พิงกี้สาวิกาทำไมอ่ะ
อืมใช่แล้วตอบปมความสัมพันธ์ตุ้ยธีรภัทรอะนะเขินหนักมากมวลความรักทำให้สดใสอืม
อือฮึ แล้วเขาจะคบกันเหรอ
ก็เขาก็มีปิงปังกันอยู่นะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอเขามีปิ๊งปังกันเลยเหรอ
เขาใช่ตอนนี้พิงกี้ก็ไปแม่ค้าละไปเป็นแม่ค้าอยู่บางแสน
อ๋อนั่นเขาไปขายของแล้ว
เห็นคลิปนะโหแบบคนต่อคิวกันเยอะมาก
คือเดี๋ยวนี้หันมาทำเป็นคอนเทนต์ละคอนเทนต์แล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยแล้วก็คือแบบค่อนข้างที่
หรอ อ่ะ อ๋อสรุปเขาไม่ได้ขายจริงคอนเทนต์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ขายจริงแต่ก็ทำคอนเทนต์ด้วยแล้วก็
อ๋อ อือหือแต่ขายดีนะ
ขายดีในออนไลน์คือเห็นคนต่อแถวกันแบบ
ขายดีมาก
ยาว
จะเป็นคอนเทนต์หรือขายจริงก็ขายดีมากต้องขายดีเขาบอกว่าโอ้โหทำไม่ทันอ่ะ
ก็คือคน ก็ทำไม่ต่อให้เป็นคอนเทนต์ก็คือขายดี
เออ ขายดีอือหือ
ขายจริงก็ขายดีนะฮะ
ใช่งานปังรักลุ่งนะครับหลังจากนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชนะครับถูกจับตามองว่าคบหาอยู่กับพี่รุ่นพระเอกรุ่นพี่ตุ้ยธีรภัทรนะครับใครจำมันได้มั่ง
อ่า เอานี่ไงภาพนี้ไงที่มันหลุดออกมาแล้วคนก็ไปจับกัน
อืมแล้วก็พี่ตุ้ยธีรภัทรเนี่ยเขาก็หย่าร้างกันแล้วด้วยนะครับกับนาง
ก็คือโสดทั้งคู่ว่างั้นเถอะ
ใช่โสดทั้งคู่ก็คือกับนางแบบสาวนาตาชานะครับเปลี่ยนวิธีนะครับ
น่าครับ
ตอนนี้ก็รุ่นพี่อย่างตุ้ยธีรภัทรนะครับนักข่าวก็ได้เจอในงานกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์เรื่องกุมารทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็ขออัปเดตกับพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยก็แอบเขินหนักมากแล้วก็ตอบบอกว่า
อืม อืม
นอกจากบทบาทนักแสดงแล้วปีนี้รับบทบาทแม่ค้าด้วย
คุณพิงกี้ก็บอกว่าใช่แหละ
เอา อันนี้พิงกี้เนอะพิงกี้เป็นพิงกี้แล้วกันอ่ะ
ก็ พิงกี้ก็บอกว่า <laughs> พิงกี้ก็บอกว่าใช่แหละนะฮะแม่ค้าออนไลน์เพราะว่าตอนนี้ขายปลาหมึกไงขายคอนเทนต์ปลาหมึกทำหลายอย่างขายแป้งด้วยเห็นวันนั้นก็ไปขายโรตีนะฮะโอ้ขายเยอะหมดเลยบอกสนุกดีนะไปเจอแบบหลายๆคนอยากไปเจออาร์ตพศุตม์อะไรเงี้ยเขาก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะฮะกับแม่ค้าปลาหมึกเป็นพ่อค้าหมูกับปลาหมึกเจอกันอีกมันก็เป็นจุดที่แบบทุกอย่างคนก็ไปถ่ายรูปรวมกันแห่กันไปซื้อปลาหมึกแห่กันไปซื้อหมูก็คือเอาง่ายๆคือเป็นนักแสดงในสายเลือดแล้วก็ยังเป็นแม่ค้าด้วยเนาะ
อ๋อใครปลาหมึก อ่าฮะ อ่า ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็ถามว่าไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์ TikTok ใช่ไหมพิงกี้ขายเองหรือเปล่าคนแบบว่านี่คอนเทนต์หรือขายจริงเนี่ยพิงกี้ว่าไงคน
เอา ทำเองจริงๆไม่ได้ทำคอนเทนต์ขายแป้งด้วยขายปลาหมึกด้วย
เหรอ อืม อืม
จะได้เห็นหน้าเตาไปเลยว่าใช้แป้งแล้วก็ทอดเองด้วยทั้งปลาหมึกเนี่ยคือเขาทำแป้งเอง
อ่า
แป้งที่ชุบปลาหมึกอะนะเขาทำเองทอดเองทุกอย่างเลยไม่ได้เป็นคอนเทนต์จ้าอือฮึ
ครับ อืม อืมคนก็สงสัยกันอันนี้เรื่องขายของและอีกเรื่องหนึ่งล่ะเรื่องของพี่ตุ้ยล่ะยังไง
อือฮึ แล้วพี่ตุ้ยอ๋อ
มี something ไหม
ไม่ขอตอบเรื่องอื่นได้ไหมอ่ะ
<laughs> ต้องตอบแล้วล่ะคุณพิงกี้
<laughs> ไม่ตอบได้ไหมอ่ะตอบได้เท่านี้ละค่ะ <laughs> จริงๆก็ตอบอย่างนั้นอ่ะ
เออ อ๋อไม่ตอบเหรออ๋อไม่อยากตอบเหรอ
ไม่อยากตอบ
อ๋อทำไมไม่ตอบล่ะแต่
จริงๆไม่เอาไม่ตอบอะเขิน
มีพิรุธละพิงกี้
เขินนะไม่ตอบได้ไหมอ่ะ
แล้วอย่างนี้แล้วจะอัปเดตความรักยังไงล่ะความรักตอนนี้ของคุณพิกกี้
อือฮึ ก็ดูกันไปแล้วกันไม่ตอบแล้วกันเนาะเออ
เดี๋ยวไม่ตอบแล้วกันนะฮะ
ไม่ตอบแล้วกันอือฮึ
ความแต่เขาว่าความรักตอนนี้ดีนะได้พลังมวลความรักเยอะทำให้สดใสก็คือไม่ได้ความรักแบบแฟนนะพี่ความรักแบบครอบครัวคนรอบข้างแฟนคลับหรือจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อแล้วคนที่ติดตามในแบบว่า
อ่าฮะ
TikTok อะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่าฮะแล้วก็นักข่าวก็ถามอีกว่าเขาร้องเพลงเพราะไหม
นะครับ ว่า ถามใครพี่ตุ้ยเหรอ
เออเขาใครอ่ะเออถามน้องพิงกี้แหละ
ถามพิงกี้ว่าพี่ตุ้ยอะ ถามว่าพี่ตุ้ย อืม
ยังไงอ่ะเพราะไหมล่ะ
แล้ว ใครคะนี่ใครคะเออ
<laughs> ใครคะ อ่ะคนนั้นแหละแหม
ก็นะ
พี่ตุ้ยแหละอย่างเงี้ย
อะไรก็บอกตอนนี้เปิดใจมากขึ้นหรือเปล่านะคุณพิกกี้ก็บอกว่าพูดต่อไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ยเรื่องความรักคุณพิกกี้ไม่พูดเลยนะเนี่ย
อืม เอาไม่พูดเลยเนาะ
ก็
เพราะที่ผ่านมาก็คือเขาเปิดเผยมาหมดแล้วว่าอือฮะจริงๆนะคนที่เขามีประสบการณ์แล้วเนาะเขาก็จะมาระวังในการในคำพูดไม่ว่าจะเป็น
ปัดหมดเลยเนี่ย จริงๆมันก็จริงแหละ
เรื่องความรักเรื่องอะไรเงี้ย
ถามว่ามันแบบเขามีสิทธิ์ที่จะไม่พูดไหมเขามีสิทธิ์นะ
อืม
แต่นักข่าวก็มีสิทธิ์ถามนะ
อืมถามแล้วจะตอบไม่ตอบก็เรื่องของฉัน
จะบอกว่านักข่าว ตอบไม่ตอบก็เรื่องของคุณแต่จะมาว่านักข่าวเสือกไปถามเรื่องส่วนตัวก็ไม่ได้เพราะว่ามันคืออาชีพนักข่าว
อืม อืม
ฉะนั้นถ้านักข่าวถามคุณเลี่ยงที่จะไม่ตอบตอบแบบนี้ดีมาก
อืม
ตอบแบบนี้ดีมาก
อืม
คือคนมืออาชีพ
อืม
professional ในการตอบนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็ไม่อยากถามอะไรเยอะแล้วเขาก็เลยพูดทิ้งท้ายยังไงคุณพี่
ขอบคุณมากนะคะสำหรับกำลังใจดีๆแล้วก็ขอบคุณในการซื้อปลาหมึกด้วย
เห็นปะล่ะวนไปขายของเห็นปะล่ะ
เออเอาวนมาขายของละอือฮึ
เลี่ยงที่จะไม่พูดความรักไง
อือฮึ
ก็คงแบบ
นั่นสินะ
ไม่เป็นไรถ้ามันจะมีอะไรในกอไผ่ก็
พูดมากไปก็ไม่ดีนะเรื่องความรักเนี่ยอือฮึเอาแบบบางทีนะเป็นครอบครัวแล้วยัง
ใช่พี่
ความในเนาะก็ไม่ต้องออกไปมากอะไรเงี้ย
เรื่องบางทีเรื่องข้างในมันก็ไม่ต้องไปออกไปให้คนอื่นรู้หรอกแต่บางครอบครัวก็ชอบนะ
อืม ใช่ อืม แต่ว่าเราก็สอดรู้สอดเห็นเนาะ
อ้าว
เราก็อยากรู้อะชาวเน็ตเราก็อยากรู้ไงเออ
เรามันสายเผือกอยู่แล้วไงเรามาสายเผือก
ยิ่งความรักดารานี้เราก็อยากรู้เนาะ
เรื่อง เรื่องใต้เตียงเป็นสิ่งของสำคัญ
อืม ใครรักกันใครเลิกกันอะไรเงี้ย
เมื่อใครรักกันไม่ดูหรอกไม่ชอบ
เออใครเลิกกันชอบ
เลิกกันนะชอบ <laughs> ถ้าใครรักกัน
เออ ใครแย่งใคร
ถ้าใครรักกันดีๆเนี่ยไปเที่ยวครอบครัวเนี่ยฉันไม่ทำข่าวหรอก
ใครเป็นมือที่สามใครโอ้ยชอบ
ใครมือที่สามขาเตียงหักหย่าร้างทะเลาะตีกันเนี่ยเอามาเลยนักข่าวรออยู่หน้าประตูแล้ว
โอ้ยโอ้ย อันนี้ชอบ อันนี้ชอบจริงอืม
แล้ว <laughs> ชอบ
ชอบนี่เราก็ชอบ พี่ก็ชอบ
เอา
เออ
พี่เรื่องอ่านข่าวอะไรอะพี่อ่านข่าวแรกครอบครัวรักกันดีพากันไปทำบุญกับอีกอันหนึ่งครอบครัวจับได้มีเมียน้อยตีกันกลางบ้านอย่างเงี้ยพี่จะอ่านอะไรอะ
อืม โอ้ย ก็อ่านซ้ำๆแล้วก็เดาไปเรื่อย
<laughs> แล้วยังมีอักษรย่อไปอีกมีคำใบ้คำเบ้ยมาอีกโอ้
เออโอ้โห เออ
เราก็ตามสืบกันหนักเลยนะฮะพูดถึงเรื่องของความรักเรื่องของแฟนนะฮะเรามาดูอีกคนหนึ่งดีกว่าสำหรับเพชรจ้าหรือว่าดีเจเพชรจ้าของเรานะฮะรับศึกษาดูใจสาวคนสนิท3
อืมครับ อืม
เดือนแต่ยังไม่เรียกว่าแฟน
อ๋อเขามีแฟนใหม่แล้วเหรอ
คุยมีแล้วนะฮะมีแล้วนะฮะหลายคนแอบลุ้นเปิดตัวสาวใหม่กันเลยครับหลังจากโสดไปสักพักหนึ่งกับคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างเพชรจ้านะฮะหรือว่าดีเจเพชรจ้าในวัย44
อ๋อ ครับ
ปีซึ่งเจ้าตัวเคยยอมรับว่ามีคนคุยใหม่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีการเปิดตัวให้รู้ว่าเป็นใครอะไรยังไงล่าสุดนะครับได้มีการเผยสาวคนนั้นว่าเป็นใครแล้วนะครับเพชรจ้าก็ได้บอกว่า
อืม
ไม่ได้เปิดตัวสาวรู้ใจคนใหม่ หากเปิดตัวต้องเห็นกันทั้งหน้านะฮะ
อืม
นี่ลงแค่แบบว่าเนี่ย ครึ่งหน้านะครับ
ครึ่งหน้า
รับว่าศึกษาดูใจกันอยู่3 เดือนแล้วยังไม่เรียกแฟนวันนั้นก็ตั้งใจลงเพราะห่วงความรู้สึกฝ่ายหญิงหวั่นว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะน้อยใจที่ไม่ได้อยู่ในสตอรี่เราแอบคิดว่าพอลงแล้วเขาก็จะดีใจนะฮะสรุปเขาร้องไห้เพราะโทรศัพท์เข้ามาเยอะมาก
อืม อืม อ้าว เหรอ อืม
ฝ่ายหญิงเลยต้องปิดทุกช่องทางโซเชียลเลยด้วยความไม่ชินที่เขาต้อง อยู่กับคนดังและคนสาธารณะแล้วยิ่งบอกว่ามาเป็นแฟนใหม่เพชรจ้าปุ๊บตายเลยนักข่าวติดต่อบึ้มเลยร้องไห้
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ดีเจเพชรจ้าแบบนึกว่าจะดีใจเลยร้องไห้เลย
ร้องไห้เลยตกใจไง อย่างเพชรจ้านี่ถือว่าเป็นพ่อไม้เนาะ
พ่อไม่สิ
พ่อไม้เนาะเพราะเลิกลากันไปแล้ว
ใช่ก็เป็นพ่อแต่ก็ยังหล่อยังเป็นแบบว่าเท่อยู่
อืมอืมพ่อไม้ อ่ะแล้วก็บอกว่า step ก่อนยังไม่เป็นแฟน step ก่อนแฟนนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าจะเป็นแฟนเหรอ
กิ๊กเหรอหรือไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก่อน
ไม่ใช่กิ๊กอุ้ยถ้ากิ๊กไม่ได้
กิ๊กไม่ได้
ก็จะเป็นน้องสาวก่อนเป็นน้องสาวก่อน
ก่อนแฟน ก่อนแฟน เป็นคนที่รู้ใจ
เป็นคนรู้ใจก่อนหรือเป็น friend zone ก่อน
เออคนรู้ใจเออ
อาจจะเป็น friend zone แล้วค่อยข้าม
แล้วมาแฟนแฟนแล้วก็มาเป็นภรรยาอย่างเงี้ยเนาะเออ
friend zone ไป ใช่นะครับคราวนี้พูดถึงอย่างนี้ใช่ไหมเลยเล่าให้เขาเล่าตอนจีบไงว่าตอนจีบยังไงเขาบอกว่าตอนจีบแบบคนเนี้ยบังเอิญเจอกันกินข้าวแล้วก็เจอเขาก็เลยเข้าไปคุยไม่มีพ่อสื่อไม่มีแม่สื่อแม่ชักใดๆเลยสื่อเองเลยไปขอไอจีเองเลย
อืม อ้าวเหรอ อืม อืม อ๋อเหรอ
เขาไม่หมวยนะออกอินเตอร์นิดๆยังเรียนมหาลัยอยู่เลยอายุห่างกัน20
ไม่ใช่
กว่าปี
โอ้ย20 กว่าปีแต่อย่างว่านะต้องบอกว่าเพชรจ้าเนี่ยยังเสียอยู่เลยนะ
อ้าวยังรอยัง
หุ่นเสียหน้าตาคุณพ่อนี่ก็บอกว่ายังเสีย
เอาไงคือไม่ใช่
หุ่นแน่นแบบ
44 ปีคือแค่ตัวเลขอะใช่ไหมคุณเบ้
เออ44 แล้วเหรอ
44 ค่ะ
โอ้นึกว่า40
แล้ว
หุ่นเสียมาก
งานเนี้ย44ป่ะวะ44แหละ
44
ใช่แล้วก็บอกว่าชอบตรงที่เขาบอกว่าไม่แก่ชอบบอกว่าบอกตรงพี่เพชรจ้าเขาไม่แก่
อื
ปรับจูนเยอะมากเพราะอายุห่างกันเลย ก็ต้อง hang out แบบวัยรุ่นยุคนี้ครับเผยเพื่อนฝ่ายหญิงมีทั้งที่เชียร์แล้วก็ไม่เชียร์นะครับเลยโฆษณาตัวเองว่าตอนเราแต่งงานกับนิวเคลียร์13 ปีเนี่ยก็ไม่เคยนอกใจเลย ไม่เคยเจ้าชู้เลยนะครับ
อ๋อห่างอืม
อันนี้ไม่ใช่เล็กไม่ใช่ 7 ปีนะ อันนี้ 13 lucky เห็นไหมล่ะ
13 13ก็เลิกได้อืม อืม
นะรับข่าวว่าเจอนิวเคลียร์แล้วนิวเคลียร์ไม่แซวอะไรแต่สะดุ้งเรื่องของอายุ ส่วนไทก้าติดมากเลย คาดว่าคงวัยใกล้เคียงกันเลยคุยกันได้นะขอทำวันนี้ให้ดีที่สุดย้ำว่าตอนนี้คุยคนเดียว ถ้าถามว่าจะได้เห็นหน้าเมื่อไหร่ ก็ต้องรอวันที่ขยับสถานะนั่นเองจ้า
ไทก้าอายุเท่าไหร่ใกล้เคียงอะไทก้าอายุเท่าไหร่
ไม่ใช่แบบ ยังเด็กไงลูกไงยังเด็กก็อาจจะแบบ
อ๋อน่าจะ
น้องคนนี้
ใกล้เคียงเหรอ
น้องคนนี้คงไม่เกิน 23
อ๋อนึกว่าไม่เกิน 10 ขวบเพราะว่าไทก้าไม่ถึง10 ขวบไป
ก็ยังเรียนมหาลัย โอ้โห เพราะว่าอาจจะแบบว่า 23 ก็จะเข้ากับเด็กได้ง่ายอย่างเงี้ย
แต่วัยพี่เพชรจ้าเนี่ยใกล้เคียงกับโอมนะชะโอมนะ
ทำไมอ่ะ
อัน44อันนี้40ไง
เอาจะเอาได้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 อยู่ได้อยู่ห่างกัน4
<laughs> ได้อยู่นะ
ปีอ่ะก็ได้
เออ4 ปีเออ
ดียอมยังเด็กหน่อย
เออ DM ไปเลย
ดี ดียอมยังเด็กได้
<laughs> DM ไปเลย
อ๋อนะฮะอ่ะก็สรุปแล้วก็คือตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวแบบ100% นะแต่ว่าแค่ว่าเป็นการคุยกันแล้วก็อาจจะแบบดูใจกันก่อนไหมตอนยังไม่เป็นแฟนหรอก
เออ นะฮะครับ อ่าฮะ แต่อันดับแรกก็คือต้องถูกชะตาก่อน เนาะต้องถูกชะตาหน้าคุยอะไรประมาณเงี้ย
ก็ขอเข้าไปขอ IG เลยไงพี่ ขอเข้าไปขอ
ถึงแล้วก็คุยแล้วมันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ต้องใช้เวลา
IG เลย อืมอื
เนาะบางคนเนี่ยใช้เวลานานมากเลยกว่าจะเปิดเผยท่าแท้ออกมา
ม
<laughs> เนาะ
เออก็
ไม่รู้เลยอ่ะ
บางคนคบกันไม่กล้าเปิดตัวบอกว่าแต่ถ้าแท้มันออกมาก่อนเปิดตัวอีกอ่ะก็เลยไม่ทันได้เปิดตัวก็เลยปิดลงกันไปนะฮะ
เออ อ๋อ อืมบางคนก็สร้างภาพเหลือเกินบางคนแบบว่า
เออ
กว่าจะรู้ว่าเป็นคนยังไงก็ใช้เวลานานเหมือนกันมันก็แล้วแต่คนเนาะ
อืมอืมอืม ใช่ แต่ว่าคนที่จะรู้ดีที่สุดคือคนสองคนที่อยู่ด้วยกัน
อืม
คนข้างนอกมันก็จะเห็นแค่แบบว่าถ้ายิ่งในโซเชียลยิ่งในอะไรเงี้ยมันก็แบบจับทางยากเนาะถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะ
ใช่ อืม อืมบางทีคนสองคนก็ยังไม่รู้แหละบางทีคบกับแฟนอะโอมใช้เวลานานมากกว่าจะรู้ว่าเขาเป็นคนเออเขาเป็นคนแบบนี้อ้าวมึงเป็นคนอย่างนี้เหรอเนี่ย
แต่บางคน ก็กว่าจะรู้กันว่าอ้าว เออว่ามึงเป็นคนอย่างงี้เออจริง
เออ ใช้เวลานานมากเดี๋ยวนี้คนรู้เขาถึงบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ
จริงต้องศึกษาแบบ
อืม อืมต้องถอดผ้าถึงได้รู้อะ
ปีสองปีไม่รู้ เออต้อง <laughs> รู้รู้เลย
<laughs> รู้หน้าไม่รู้ใจไง
อ๋อถอดผ้าถอดผ้ารู้เลย
ต้องถอดผ้าเออ รู้แล้วรู้เรื่องรู้เรื่องเลย เอออย่างนั้นเอง
เออนะฮะอ่ะก็มาอัปเดตกันไปในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ก่อนคุณผู้ชมนะฮะขอบคุณสำหรับ SS Coffee Plus ด้วยละกันนะครับ กาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะ ใครที่อยากจะดูแลสุขภาพ
ครับ
ทานกาแฟยังไงไม่ให้อ้วน ทานกาแฟยังไงไม่ให้เป็นเบาหวาน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม
ความดัน แล้วก็สายไม่ออกกำลังกายแต่อยากหุ่นดี
ครับ อือฮึ
ก็ต้องนี่เลยครับ เพราะตัวนี้ SS Coffee Plus มี
จ้ะ
Sun Fiber นะครับในการช่วยกักไขมันนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีการเผาผลาญที่ดีดีนะครับจาก L-Carnitine นะครับโสมช่วยให้เลือดไหลเวียนดีนะครับ
อืม ดีดี
แล้วก็soy protein ทำให้หุ่นของเราเนี่ยกระชับนะฮะผู้หญิงอยากจะ LS นะสะโพกแน่นๆ
อืม
เอวสวยๆ ก็ต้องตัวนี้เลย
จ้ะ
ความหวานใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะจ๊ะ วันนี้นะครับ1กล่องราคา 350 บาทกับโปรโมชั่นวันนี้เลยซื้อ 3 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่องฮะ ราคาเพียงแค่
อ๋อ
1,000 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจก็รีบโทรเลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วครับ
อ๋อ
090 089 9996 นะครับ
ครับ
หรือที่แหล่สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ก่อนดีกว่านะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าอัปเดตกันต่อกับเม้าส์มันส์คันปากจ้า
จ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ